โอ้โห ใครรู้บ้างเอ่ยมะเขือเทศอะไร อืมลูกนี้ไม่อยู่ในพวง ขอนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่กาแฟสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นมะเขือเทศโทมัสเมื่อกี้ละ เออเฉลยแล้ว เป็นมะเขือเทศโทมัสนะคะ เอ่อเนื้อเยอะเนียนแล้วก็เมล็ดนิดเดียวนิดกัดกินเป็นผลไม้ได้เลยค่ะ วันนี้เห็นแล้วอยากเอามาใส่กาแฟ แต่เดี๋ยวนี้คิดว่าจะเอาไปปั่นรวมกับผลไม้ วันนี้ผลไม้เรามีหลายอย่าง เป็น กาแฟ มะเขือเทศโทมัสผลไม้รวมปั่น ค่ะ เรามาทำกาแฟกันก่อนดู พาลูกสาวนอนตายแล้วลูกสาว แล้วก็มาบดใกล้ๆลูกสาวเนี่ยเนาะ ลูกสาวเอามือปิดหน้าสองข้างแล้ว เราก็จะบดกาแฟบนหูนางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่สำเร็จไม่ตื่นค่ะ หอม หอมทะลุมาเลยอ่ะทุกคน ปิดหน้าสองข้างเลย โอ้ยลูกสาว ไปต้มหมูกระพอดกันค่ะ มัวเล่นกับเด็กไม่ล่ะน้องต้มให้เอ้ยคาราเมล หอมแล้วงั้นเดี๋ยวรอเขาออกให้เต็มที่ก่อนค่ะทุกคนระหว่างนี้เรามา เตรียมมะเขือเทศโทมัส นี่เห็นไหมเนื้อเยอะเม็ดเล็กอือหือ ใส่สัก ถ้าหมดลูกก็ น่าจะเยอะไปเนาะ แล้วก็มีฝรั่งพันหงขอสี ฝรั่งกิมจู แอปเปิลแอปเปิลแดงนะคะทุกคน สาลี่ไข่มา ส้มสายน้ำผึ้งเอาเม็ดออกเรียบร้อยอย่างเป็นปลอดสารกับออร์แกนิกค่ะ ขออีกนิด แตงโมอะไรจะจุกๆขนาดนี้สุดท้ายละสับปะรดภูแรง กองเต็มเลยค่ะทุกคน แล้วแล้วกาแฟก็มาอู้หอมมากทุกคนละมุน ละมุนสุดๆเพื่อความสวยงามขอเอาวางไว้ด้วยกัน เอาที่ห่างออกมานิดหนึ่งมันร้อน เดี๋ยวนี้จะทำเป็น อเมริกาโน่เย็นดีกว่าแล้วก็ เอาผลไม้กับมะเขือเทศโทมัสไปปั่นแล้วก็เทอเมริกาโน่เย็นใส่นะคะทุกคน พูดถึงก็อยากกินแล้วเนี่ย มาค่ะ ก่อนอื่นเราทำ อเมริกาโน่ก่อน หนึ่งต่อหนึ่ง นี่แล้วพักไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปปั่นผลไม้กับมะเขือเทศโทมัสกันก่อนค่ะ ไปเอาไปปั่นกัน ทุกสิ่งอย่างใส่ลงไปในนี้ค่ะ เริ่มปั่นกันเลยค่ะ ปั่นง่ายมากเลยอ่ะ แป๊บเดียว สีมะเขือเทศเด่นๆ เทลงมาก็ กลิ่นมะเขือเทศโทมัสเด่นๆเลยค่ะทุกคน อุ้ยอันนี้เห็นท่าจะต้องชิมก่อน อ้าว เด็กตื่นลงมา มานอนเฝ้าแม่อยู่ข้างล่างนี้ต่อนะคะทุกคน นี่มันมันเต็มแก้วเกินไปเดี๋ยว ชิมก่อนตามระเบียบ <laughs> แต่หอมๆหรอก อืม กลิ่นมะเขือเทศโทมัสเด่น แต่ไม่แรงเพราะว่า กลิ่นผลไม้กลบอะไรเป็นอะไร <laughs> เต็มไปหมดเลย อืม หวานธรรมชาติกลมกล่อมสดชื่นคือขนาดไม่ได้ใส่ เติมความหวานใดๆ ลืมไป เดี๋ยวเว้นที่ไว้ให้กาแฟ <laughs> เราจะเทกาแฟใส่ก่อนนะคะทุกคน มาค่ะ เทเลยนะคะ ว่ารู้อยู่แล้วว่าอันนั้นมันต้องลอยขึ้นข้างบน นี่ กาแฟก็อยู่ระหว่างกลางสวยงามไปอีก <laughs> เด็กมาตามหาเราก็จะชิมกันตรงนี้เลยนะคะ ใช่ไหมคะพี่กาแฟ ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ แต่ ขอก่อน <laughs> หยด ขอกัดอืมกินเป็นผลไม้ได้เลยนะ แล้วก็อันนี้ อืม เฮ้ยได้กลิ่นกาแฟแล้วขนาดยังไม่ได้คน อืมไปหาหลอดก่อนนะคะ อืมได้หลอดมาแล้ว จะคน ให้เข้ากันเมื่อกี้ขนาดไม่คนยังแบบ หอมกาแฟมาก อืม ด้านล่างตรงนี้เป็นกาแฟ แต่ไม่มีความขมเลย หวานปลายลิ้น หวานลงคอ กลิ่นกาแฟนำแต่ว่ากลิ่นมะเขือเทศก็ตามแล้วก็ผลไม้อื่นๆก็แบบ มีอยู่แต่แต่ไม่รู้ว่าผลไม้อะไรเป็นอะไร <laughs> ปนกันไปหมดแล้ว นี่แน่ๆสดชื่นได้ทานหมดเลยอ่ะ อืม หอม มี texture ของผลไม้ ที่แบบเราปั่นไม่ละเอียดมาก อร่อยสดชื่นมากค่ะเอาพี่กาแฟบ๊ายบายค่ะทุกคนมาทานด้วยกันไหมคะทานกับกาแฟกับคุณแม่ไหมคะ บ๊ายบายค่ะ